สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว แทนแทนนี่ <laughs> น้ำดื่มฟิจินะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นน้ำดื่มที่แพงมาก แล้วก็อันนี้ขวดเล็กนะครับ 45 บาท เขาบอกว่าเป็นน้ำดื่มที่ได้จากหมู่เกาะในประเทศฟิจินะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่มีระบบนิเวศทางธรรมชาติที่บริสุทธิ์อันดับต้นๆของโลกนะครับ และก็ผลิตด้วยกรรมวิธีที่ทันสมัย เดี๋ยวไปเราไม่ได้ศึกษาดีๆนะ แต่ว่าเราเห็นรีวิวมาเยอะนะครับ ชิมกัน อันนี้ได้มาจากท็อป จืด จืดแล้วก็ อ๋อ ได้มีรสชาติ ปะแล่มปะแล่นปะแล่มปะแล่ม ติดลิ้นตอนสุดท้ายด้วยนะครับ ไม่ได้รู้สึกถึงความเค็ม แต่ว่ามันรู้สึกหอมนะ อร่อย แต่ถามว่ามันรู้สึกว่ามันจะโดดกว่าแบรนด์อื่นไหมก็ไม่ ก็คล้ายๆกับแบรนด์อื่น เป็นน้ำที่ เป็นหนึ่งในน้ำที่ชอบแล้วกัน แต่ว่าเราก็ <laughs> พอๆกับคริสตัล <laughs> เหมือนคริสตัล ใช้ได้นะครับ แต่ก็แบรนด์ธรรมดาก็รสชาติคล้ายๆนี้ แต่ถ้าพูดถึงคุณค่าหรือว่าแร่ธาตุที่ได้จากน้ำนี้ก็ตามที่เขาเคลมนะ แต่ถ้าพูดถึงรสชาติความสดชื่นก็เหมือนกับแบรนด์ทั่วๆไปนะครับ ไปลองชิมดูนะครับ อันนี้ได้มาจากท็อปฟิจิ